สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
แล้วตอนนี้ควีนคะเราอยู่ในชุดสบายๆ
ใช่
เราอยู่ที่ไหนกันคะ
เราอยู่ที่ปันปุริเวลเนสนั่นเองนะคะ ชั้น สิบสอง เกสรทาวเวอร์ค่ะ
อืมแล้วเราจะมาทำอะไรกันคะวันนี้
วันนี้เรามีนัดทรีทเมนต์ค่ะซึ่งทรีทเมนต์ที่เราจะมาทำวันนี้นะคะ
ค่ะ
เหมาะกับสถานการณ์เมืองไทยตอนนี้มาก
อืม การเมืองเลยเหรอคะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นะคะ
<laughs> อันนั้นร้อนแรงไปอาจจะเกินต้านทาน
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้อากาศเมืองไทยร้อนมากแล้วก็มลภาวะเยอะด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ทรีทเมนต์ที่เราจะทำวันนี้ นอกจากแบบช่วยฟื้นฟู
อืม
สภาพผิวแล้ว ช่วยบำรุงผิวแล้ว
ค่ะ
ยังช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะด้วย
อ๋ออยากรู้จังว่าเป็นแบบทรีตเมนต์ตัวไหนคะอันนี้
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปฟังจากผู้เชี่ยวชาญดีไหมคะค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับคุณดักแล้วคุณดักก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับปันปุริว่าที่นี่มีอะไรบ้าง
อ่า
ค่ะ
อ่าในส่วนของสปาให้คุณดักเล่านิดนึงว่าจาก
ค่ะ
ค่ะ
การย้ายมาข้างล่างเนอะเราก็ขึ้นมาข้างบนอืม
ค่ะ ค่ะ ก็ปันปุริเวลเนสนะคะก็เรามีบริการทั้งหมด สี่ อย่างนะคะจากเดิมข้างล่างที่มีแค่
ค่ะ
Organic Spa นะคะ
อือฮึ
ที่ขึ้นมาเนี่ยก็จะเพิ่มบริการ สี่ อย่างก็จะมีทั้งบริการออนเซ็นนะคะ
ค่ะ
Organic Spa Wellness Bar ที่มีบริการอาหารและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะคะแล้วก็มี
อ๋อ
Wellness Studio ที่เป็นคลาสออกกำลังกาย
อืม ค่ะ
นะคะในแต่ละวัน
เรียกว่ามาอยู่ได้ทั้งวันเลย
ใช่เป็นสามร้อยหกสิบ
อืม
องศา
<laughs> อ่
ค่ะ
นะคะ
ให้พูดใน
า
ในการดูแลตัวเอง
เรื่องของสปานิดนึงว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็บริการสปา
ค่ะ
Organic Spa ของปันปุรินะคะก็บริการ
ค่ะ
Organic Spa ของปันปุริเนี่ยจริงๆมีมาทั้งหมด เก้า ปีแล้วค่ะเข้าสู่ปีที่
อื
เก้า
มเลขสวยเลย
ใช่ค่ะก็คอนเซปต์ของปันปุริ
ค่ะ
Organic Spa ก็ยังคงเดิมนะคะตั้งแต่
ค่ะ
day one ก็คือ everything that touches you is organic ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่โดนตัวคุณลูกค้าเนี่ยจะเป็นออร์แกนิกทั้งหมดนะคะตั้งแต่ผ้า
อืม ค่ะ อืม
ผ้าคลุมนะคะผ้าเช็ดตัว
ค่ะ
แล้วก็ robe หรือว่าน้ำมันนวดต่างๆเนี่ยทุกอย่างเป็นออร์แกนิกทั้งหมด
อื
นะคะก็ยังคงเดิมแต่ว่าเราก็จะมีบริการที่เป็นห้องนวดเพิ่มมากขึ้นจากการย้ายมาจากข้างล่างเพราะว่าพื้นที่เรามีมากขึ้น
ม ค่ะ อืม
ก็คือมีหลายห้องมากขึ้น
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีทั้งที่เป็นห้องห้องคู่นะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
คะห้องที่มีเตียงนวดทรีทเมนต์สองเตียงแล้วก็มี
อืม
อืม
ซิงเกิล นะคะ แล้วก็จะมีห้องนวดไทยด้วยนะคะแล้วในส่วนของห้องคู่เนี่ยก็จะมีความพิเศษที่จะมี
อืม
สอง ห้องคู่ที่จะมีห้องอที่เป็น private onsen ด้วย
อ๋อ
อ๋อมีทั้งหมดกี่ห้องคะ
สิบสอง ห้องค่ะ
อ๋อก็เรียกว่าไม่แออัดเนอะ
ใช่ค่ะ
อืมมาใช้ได้สบายสบาย
อืม ลูกค้านี่ส่วนใหญ่เป็นคนไทยหรือต่างชาติคะที่มาใช้บริการ
ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะ มีทั้งลูกค้าคนไทยแล้วก็ลูกค้าชาวต่างชาติ
อืม อ๋อ
อื มแล้วมีทั้งนวดหน้านวดตัวด้วยใช่ไหมคะมีกี่
ใช่ค่ะนวดของเราก็จะมี
มีกี่แบบมีอย่างไงบ้าง
ค่ะ ก็จะมีหลายแบบเลยค่ะ ให้เลือกนะคะ
ค่ะ
แล้วแต่เวลา
อืม
ที่คุณลูกค้ามีนะคะ ก็จะมีตั้งแต่แพ็กเกจ
อืม
แพ็กเกจเนี่ยก็จะมีทั้งตั้งแต่
ค่ะ
สี่ ชั่วโมง สาม ชั่วโมงทำหมดเลยค่ะตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้านะคะ
โอ้
มีทั้งบริการ
อืม
private onsen นะคะมีนวดหน้านวดตัวหรือว่าสครับนะคะ
ค่ะ ค่ะอืม
แล้วแต่ลูกค้าว่าวันนี้อยากจะให้เราดูแลตรงไหนนะคะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าที่เราเน้นเป็นพวก signature เนี่ยค่ะ signature treatment เนี่ยก็จะมีทั้งที่เป็นนวดตัวแล้วก็นวดหน้านะคะ
อืม
แล้วแต่ลูกค้าว่าตัวนี้เราอยากให้เราดูแลอะไร
อืม อาถ้าถ้าเดือนนี้พี่น้องเข้ามามีตัวไหนที่คุณตั๊กอยากแนะนำบ้าง
จริงๆที่ดักอยากแนะนำก็จะเป็น signature ของเราทั้งสอง
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนนะคะ ที่เป็นดูผิวกายนะคะ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็เป็นนวดหน้าจาก Collection Lotus Defense ค่ะ
อื
อืม
ค่ะ
ม
คอลเลกชันนี้พิเศษยังไงอะคะช่วยอะไรบ้าง
Collection Lotus Defense อะค่ะก็เป็น Collection Skin Care Clean Beauty จากปันปุรินะคะก็
อืม
เป็นผลิตภัณฑ์ที่อุดมไปด้วยสารประกอบจากธรรมชาติที่แบบว่ามีประโยชน์มาก
ค่ะ
หลักๆเนี่ยจะเน้นเป็นตัวสารประกอบจากดอกบัว
อื
นะคะแล้วก็คอลเลกชันนี้เนี่ยมีทั้งหมดครบ
ม
สิบสอง range เลย ตั้งแต่ทำความสะอาดบำรุงเซรั่มนะคะ มีหมดเลย แล้วก็อย่างตัวเซรั่มเนี่ยเป็นตัวที่เราอยากจะบอกว่าไฮไลท์เลย เป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่งได้รับรางวัลนะคะ
อืม
เป็น Best Premium Skincare
อ๋อ อ
นะคะจากประเทศอังกฤษ
ื ม อ๋อค่ะ
ใช่ จาก Pure Beauty Award ซึ่งเขาจะมอบให้กับผลิตภัณฑ์ที่เด่นจริงๆนะคะแล้วเราก็จะเป็นแบรนด์
ค่ะอืมแล้วก็เป็นออร์แกนิกด้วย
ใช่ค่ะ เราเป็นแบรนด์ไทยแบรนด์เดียวที่ได้รับรางวัลนี้นะคะ
โอ้ค่ะ
เป็น Best Premium Skincare
โอ้โฮ
อันนี้
อยากให้มา
อย่างงี้
สำหรับหน้าหรือเปล่าคะหรือว่าตัวด้วย
ลอง สำหรับหน้าค่ะ ถ้าสำหรับตัวก็จะเป็นเป็นตัว massage oil ออร์แกนิกของเรา
อืมอันนี้จะช่วยเรื่อง anti aging หรืออะไรอะคะสำหรับตัวนี้
อันนี้จะเน้นเหมาะกับอากาศตอนนี้มากก็คือเน้นเป็น anti pollution
<chuckles> อ๋อ
ทำให้ผิวสว่างกระจ่างใส
อืมๆๆเพราะว่า
นะคะทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นจากข้างในต่อสู้มลภาวะได้
อาช่วงนี้ฝุ่นละอองนะ พี เอ็ม สองจุดห้า
ใช่ค่ะ
ใครผิวแพ้ง่ายหรือว่าไงมาลอง
อืม
ใช่ค่ะ อันนี้เรา
จะได้มาอืม
ได้รับการทดสอบจากสถาบัน Skin Control แล้วนะคะว่าปลอดภัยสำหรับผิว
ค่ะ
Sensitive Skin ด้วย
อา
อันนี้ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะ
ค่ะ
ถ้าเป็น Signature ตัวนวดหน้า Lotus Defense อันนี้อยู่ที่ เก้าสิบ นาที
อ๋อ
อ๋อ
ก็
ก็
มาได้ชั่วโมงครึ่งเนอะ
อ่ากำลังดีอืม
ชั่วโมงครึ่งโดยประมาณ
กำลังหลับสบายเลย <laughs> อ่าอ่าหลับเสร็จเราก็เห็นว่าก็มีโซนที่แบบสามารถออกไปนั่งแบบพักผ่อน
<laughs>
ใช่ค่ะเราจะมี
ด้วย
อืม
relaxation area หรือว่านวดเสร็จแล้วเนี่ยมองเห็นรถติดเนี่ยเราไม่อยากกลับเนี่ยก็สามารถดื่มน้ำหรือว่าทานอาหารที่ wellness bar ของเราก่อนได้
อ๋อค่ะ
อืมแล้วก็ค่อยกลับเนอะได้
ใช่
ค่ะ
ก็มาลองดูกันนะคะอ่าสำหรับคนที่อยากมาใช้บริการ
ค่ะ
ค่ะ
นี้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่บ้างคะอันนี้
ค่ะ อย่างตัวนวดตัวที่เป็น signature treatment นะคะ ที่เมื่อกี้ดักบอกไปก็อยู่ที่
ค่ะ
สามพันห้าร้อย บาท เก้าสิบ นาที
อืม
นะคะ หรือว่าถ้าเป็นนวดหน้า
อืม
Lotus Defense เนี่ยจะอยู่ที่
ค่ะ
สี่พันสองร้อย บาท เก้าสิบ
อื
นาทีค่ะ
มค่ะ
อืมได้ค่ะใครที่แบบกำลังแบบเบื่อเบื่อเนอะหรือว่าแบบอยากมาบำรุงผิวหน้าอยากอะไรมาก็มาที่นี่ได้ผ่อน
อืม ค่ะ
อืม
คลายมาก
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็
ดีต้อนรับ
แล้วก็มาลองเซรั่มตัวใหม่นะ
ได้
ใช่ค่ะ
ก็ขอบคุณคุณดังมากนะคะขอบคุณค่
ได้ค่ะขอบพระคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ะ
ค่ะ
ะ
ก็ฝากติดตามรายการคุณนายตื่นสายนะคะทางช่อง YouTube Dailynews Live_TH ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตไปลอง test นะคะ
ได้
ค่ะ
โลตัสซีเฟนว่าเป็นอย่างที่คุณดักเล่าหรือเปล่า
เลยค่ะยินดี ยินดีค่ะ
ค่ะถ้าไงสัปดาห์นี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ